สวัสดีครับ ผมไอทออโต้กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเดิมครับ วันนี้เนี่ยมีรถผู้บริหารใช้งานครับ สุดหรูหราสีขาวมุกครับ สีพิมพ์นิยมที่ลูกค้าหลายท่านเนี่ยน่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะมานำเสนอในส่วนของ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ปี 2019 ครับโฉมหน้าใหม่ All New Minor Change หรือว่าโฉมปัจจุบันนี้เองนะครับผม เหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดครับ โครงสร้าง warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไมล์แท้ประวัติศูนย์ตรวจเช็คตรวจสอบกันได้เลย นะฮะหน้าตาหล่อๆแบบนี้ครับ กระจังหน้าโครเมียมหนึ่งเส้นตกแต่งด้วยสีดำเงาแบบ piano black ครับ ไฟคู่หน้าเดิมจากโรงงานโปรเจคเตอร์ ตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light LED ไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์คู่หน้ามีให้ครับผม ติดฟิล์มติดคิ้วให้เรียบร้อย 2.5 Hybrid Premium มีหลังคาซันรูฟให้แล้วครับ ภาษีพรบไม่มีขาด ล้อแม็กนะครับจะเป็นอลลอยเดิมจากโรงงานครับ ขอบ 17 สภาพสมบูรณ์นะฮะไม่มีรอยเบียดขอบฟุตบาทเลยนะครับดิสเบรก4ล้อระบบเบรก ABS ครับ ส่วนยางได้เป็น Bridgestone ปี 2022 สัปดาห์ 44 ครับ รหัสยาง 215/55 R17 ครับ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะฮะโครงสร้างซุ้มล้อครับ รอยซีลรอยเชื่อมโช้คเดิมติดตัวรถครับ เครื่องยนต์ไฮบริดครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ 20 โลลิตรนะสำหรับรุ่นนี้ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว LED มือเปิดโครเมียมนะครับผมเสา B จะเป็นสีดำเงา piano black ครับ ภายในจะเป็นโทนสีดำล้วนเบาะหนังไฟฟ้าทั้งตัวรถนะครับผม ตกแต่งลายไม้สวยงามนะฮะ โครงสร้างหลักๆเสา B น็อตเดิมครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดเพจเดิมโรงงานผลิต 19.19 ตรงปีนะครับ สติกเกอร์มอก อยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับ เม็ดอาร์ตกระดูกงูเดิมทุกเม็ดครับ ใครที่สนใจหรือว่าหาอยู่ครับ โทรมาสอบถามได้นะฮะ 0894807362 ผมไอทออโต้ครับ เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ หรือว่าสะดวกมาเชิญเลยครับผมที่บริษัทธออโต้ติดถนนใหญ่ สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะครับผม ด้านหลังสวยๆ ทรงสปอร์ตไฟท้าย Full LED ทั้งสองฝั่งครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ทั้งหมด 4 จุดนะฮะ ด้านล่างตกแต่งไฟทับทิมคิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียมกล้องถอยหลังติดตัวรถมีให้ครับ ห้องเก็บของกว้างๆแบบนี้เลยนะครับผม แบตเตอรี่รถยนต์จะอยู่ที่ด้านหลังมุมขวามือนะครับ บล็อกเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ต่างๆ มีให้ครบถ้วนครับ อยู่ครบเลยนะครับ ยางอะไหล่นี้ไม่มีรอยแตะพื้นนะ โครงสร้างหลังๆ ด้านหลังก็สวยๆเลย ซีลเดิมเชื่อมเดิมครับ ระบบไฮบริด warranty ศูนย์10 ปีนะครับผมนะ 899,000 บาทเท่านั้นครับ คันนี้ราคาถูกๆเลย นะฮะ ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 บาทฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนได้สูงสุดเนี่ยคือ 84 งวดนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 2.69%นะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลย แผงประตูสีดำครับ กระจก full auto ทั้ง 4 บาน ระบบ central lock ครับ memory set เบาะได้ 2 หน่วยความจำ พวงมาลัย full multifunction cruise control paddle shift ครับ ระบบช่วยเบรก ระบบล็อกเลนมีให้แอร์แบ็ก10 จุดครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ เลขไมล์196,180 โลไมล์แท้ประวัติศูนย์ครับ หน้าจอเป็นแบบดิจิตอล คอนโซลด้านหน้าจะเป็นโทนสีดำล้วนเครื่องเล่น JBL จอทัชสกรีนครับผม ลำโพง 10 จุดนะ เป็น JBL ทั้งหมดเลยนะครับ QI Charger Wireless Air Auto Triple Zone ครับ เป็น 3 โซนแยกเลยนะ เกียร์ออโต้ CVT 8 สปีดครับ โหมดการขับขี่ 4 โหมด Eco Normal Sport และ EV Mode ครับ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮเบาะคู่หน้าสามารถปรับแอร์ได้ด้วยนะครับผม กุญแจรีโมท smart keyless ครับ สำรองอยู่ครบถ้วน เบาะหนังทั้งตัวรถครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผม เบาะด้านหลังสวยๆเลยนะครับเบาะด้านหลังนี่ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีร่องรอยของการนั่งหรือว่าการใช้งานเลย สภาพสมบูรณ์ไม่ยับไม่แตกไม่ขาดครับ ที่พักแขนก็จะมีปุ่ม control เบาะไฟฟ้าให้ด้วยนะครับแอร์ตู้หลังด้านหลังกว้างๆเลย นั่งสบายม่านหลังไฟฟ้าครับ หลังคาเดิมฝ้าเดิมสภาพสมบูรณ์นะครับ หลังคาสลูปมีให้เป็นไฟฟ้าเหมือนกัน นะพี่ๆท่านไหนหาอยู่นะครับ All New Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ตัวท็อปนะครับปี 2019 คันนี้ 899,000 บาท ป้ายแดงเปิดตัว 1,799,000 ครับ ราคาหายไปเกือบล้านเลยนะ ราคาหายไป 900,000 ครับ ตัวรถยังอยู่ใน warranty ศูนย์ด้วยในเรื่องของแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ เครื่อง 2.5 ลิตร 2,500 ซีซีครับ ห้องเครื่องสวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลย นะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะฮะ ภายในสะอาดสะอ้านโครงสร้างหลักๆ เบ้าโช้คเดิมหัวน็อตเดิมครับ คานด้านในเดิมน็อตเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยถอดบอดี้สวยๆ เนียนๆ จากโรงงานเลย นะฮะฝากระโปรงเดิมครับนี่สติกเกอร์มอกคำเตือน นะครับ อยู่ครบซ้ายขวาสภาพสมบูรณ์เลย โครงสร้างหลักๆนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดเลยนะครับ น้ำยาหล่อเย็นนะฮะแอร์เย็นฉ่ำนะครับไม่ต้องห่วงเลยคันนี้ นะใครที่หาอยู่ครับ ทักมาได้ครับ 0894807362 เบอร์โทร add ไลน์ได้เช่นเดิมครับสำหรับวันนี้ผมไอทออโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ